สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า คุณสุภกร
นุ่มนิ่ม
คุณนุ่มนิ่ม อ่า คุณนุ่มนิ่มเรียน ebay กับโอ๊ตใช่ไหม
ค่ะ
ครับ เราเรียนผ่าน skype นะครับ โอ๊ตบอกว่า skype แบบจับมือทำถามนิดนึงตอนแรกที่โอ๊ตบอกเรียนผ่านโปรแกรม skype เนี่ย เข้าใจไหม หรือใช้ skype อยู่แล้ว
ก็ ก็คือก็เคยใช้ skype อยู่แต่ไม่เคยแบบแชร์หน้าจออะไรเงี้ย
อ๋อ ที่โอ๊ตบอกโอ้ยจับมือทำเลยนะ เรียนแบบตัวตัวจับมือทำแต่ผ่าน skype ก็ยังงงๆไหม
อ่าค่ะ
อ่า แต่พอเราได้เรียนจริงๆครับ เนี่ยเราก็คุยกันแล้วคุณนุ่มนิ่มอยู่จังหวัดอะไรนะ
อำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญนะ อยู่กันไกลเลยแหละ ถ้าจะเดินทางมาก็มีค่าเดินทางเดินทางใช่ปะ
ใช่
สุดท้ายแล้วโอ๊ตถามหน่อย
<chuckles>
พอเราคุยกันผ่าน skype สอนผ่านโปรแกรม skype ครับ คุณนุ่มนิ่ม โอ๊ตถามว่ามันเหมือนมันเหมือนเรานั่งข้างกันเลยไหม
ก็เหมือนนะคะ
ไม่ว่าคุณไม่ว่าคุณนุ่มนิ่มจะทำอะไร
ก็เหมือนเออเหมือนเรียนตัวต่อตัว
อะไรนะเออมันก็เรียนตัวตัวเลยถูกปะไม่ว่าคุณนุ่มนิ่มจะทำอะไรนี้โอ๊ตสามารถเห็นไหม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วโอ๊ตก็สามารถบอกได้ไหมว่าต้องทำอย่างนี้เมนูนี้เลื่อนไปตรงไหนได้ไหม
สามารถ ค่ะได้
มันต่างอะไรจากมานั่งเรียนข้างๆกันไหม
ไม่ต่างค่ะประหยัดประหยัดเวลาประหยัดค่าเดินทางเยอะเลย
ใช่ไหมแล้วเราสามารถที่จะแบบไม่ต้องสอนรวดเดียวจบไล่ไปทีละหัวข้อไล่ไปทีละหัวข้อจะได้แบบเข้าใจง่ายเพราะถ้าเกิดสอนยาวๆไปจำได้หมดไหม
เออจำไม่ได้หมดค่ะ
อ่าแต่ถ้าเหมือนซอยย่อยไงอ่ะหัวข้อนี้ผ่านไปไปฝึกหัวข้อนี้ผ่านละไปฝึกต่อมันเหมือนเราได้ฝึกทีละหัวข้อซอยย่อยแล้วก็ถ้าขยันหน่อยมันก็ไปเร็วได้แล้วแบบถ้าเกิดมันไม่ต้องสอนแบบยาวๆรวดเดียวอ่ะมันจำได้ง่ายขึ้นไหม
อืมจำได้ง่ายขึ้น
แล้วแล้วแล้วใน skype นี่เราเก็บเรา save วิดีโอเก็บได้ด้วยปะ
อ่าเก็บได้ค่ะดูทวนได้เมื่อไหร่ก็ได้
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นถามหน่อยฮะเป็นไงฮะพอได้เรียน skype แล้วสอนแบบจับมือทำผ่าน skype แล้วบางทีดีกว่ามานั่งเรียนไหม
<chuckles> คิดว่าดีกว่าแล้วก็คือเราสามารถเลือกเวลาที่จะเรียนได้เนาะแล้วก็ไม่ประหยัดเวลาไม่ต้อง
เดินทางอีกอะ
อ่าเออ
ค่าเดินทางค่ารถเท่าไหร่แล้วว่าไปกลับ
ใช่
ใช่ไหมเดินทางมาก็ต้องเสียเวลาด้วยปะ
เสียเวลา
ใช่ไหมอันนี้บางทีบางอย่างนัดหกแบบบางทีหัวข้อสิบนาทีแล้วก็นั่งคุยกันเออแก้ไขได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซอยแบบเหมือนค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทีละหัวข้อมันก็เข้าใจได้มากกว่าแบบคือถ้าเกิดเรียนยาวๆเลยนะสอนหาของสอนลงขายถามว่ามันจำได้หมดไหมในทีเดียว
เออไม่หมดค่ะต้องมาดูซ้ำ <chuckles> เหมือน skype ก็ต้องมาดูซ้ำใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหม แล้วอย่างเงี้ยวันนี้เราสอนลงผ่าน skype อะครับถามว่าจริงๆเนี่ยพอเราพอเราเตรียมข้อมูลมาพร้อมโอ๊ตค่อยๆหยอดเทคนิคให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงวันนี้
อืมได้เยอะเลยค่ะได้ข้อมูลเยอะเลยเทคนิคเยอะ
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูวิดีโอซ้ำบ้างแล้วก็เดี๋ยวทำการบ้านส่งให้โอ๊ตดูเนอะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับอย่างนั้นสรุปหน่อยฮะถามขอรีวิวหน่อยสำหรับบางคนที่กำลังเฮ้ยเรียน eBay กับโอ๊ตดีไม่ดีอะไรเงี้ยฝากฝากรีวิวให้หน่อยครับ
ถ้าถ้าที่ชอบนะคะก็คือหนึ่งมีเครื่องมือให้ทำให้เราประหยัดเวลาในการหาสินค้าที่จะมาลง
อ่ะอย่างนั้นโอ๊ตถามหัวข้อย่อยหน่อยเครื่องมือพอไปเล่นแล้วเป็นไงฮะเมื่อก่อนไม่รู้จะขายอะไรตอนนี้เครื่องมือเป็นยังไงบ้าง
เออค่ะรู้เทคนิคในการที่จะเอ่อหาข้อมูลในการขายคำ search หาคำ
อ๋อเครื่องชอบเครื่องมือ keyword
อ่าใช่
ใช่ไหมไม่เก่งภาษาอังกฤษเออไม่เก่งภาษาอังกฤษทำได้ไหม
ไม่เออได้
ใช่ไหม
ก็แปลเอา <laughs> ตัวไหนไม่รู้แปลเอา
แปล ไม่ไอเครื่องมือโอ๊ตมันไม่ต้องแปลเครื่องมือโอ๊ตที่หาคำมาให้ไงใน Keyword Planner ไง
อ่า เออใช่ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าแปลบางทีเราคิดคำไม่ออกใช่ไหมอ่ะรีวิวต่อไม่กลัวละอ่ะเครื่องมือ
อืม ใช่ค่ะ
keyword ชอบแล้วไงต่อครับ
แล้วก็เทคนิคในการลงสินค้า
เป็นไงวันนี้อึ้งไหมเจอเทคนิคที่บอกไป
อ่าค่ะอึ้งก็งงอยู่ตอนแรกว่าทำไมให้ใช้เยอะรูปเยอะจัง
เอ้ย <laughs> อย่าพูดก่อนนี้นะ <laughs> โอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ